เมื่อช่วงต้นปีนี้ก็เตะไปสองรายการครับ รายการล่าสุดนี้ก็คือฟุตซอลเอเชียนคัพนะครับ รอบคัดเลือก
ผู้ตัดสินวันนี้นะครับเป็นคุณชลการเหลืองสะอาดนะครับผู้ตัดสินฟีฟ่าอีลิทของประเทศไทยนะครับลงทำหน้าที่ตัดสินผู้ตัดสินที่สองมาจากอินโดนีเซียนะครับ ฟิต้า รามาดครับ ผู้ตัดสินรักษาเวลาเป็นคุณเบญจพลหมู่เจริญทรัพย์จากไทยเหมือนกันนะครับ
อัฟกานิสถานเนี่ยอันดับโลกดีกว่านะครับ อยู่อันดับที่ สามสิบ ของโลกครับ เป็นอันดับที่ หก ของเอเชีย ส่วนกัวเตมาลานี่อันดับ สี่สิบ นะครับของโลก เป็นอันดับ สาม ของโซนคอนคาเคฟครับ
ครึ่งเวลาแรกนะครับจะเป็นอัฟกานิสถานนะครับ ในชุดสีแดงนะครับจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับ สี่หักกลับไปเมรัตโกรามี แล้วไปทางแคบจ่ายหักมาแล้วยิงเร็วครับโอ้โหจะซ้ำอีกทีแล้วได้ประตูครับกลายเป็นฟาซัตมามูดี้ครับทำประตูขึ้นนำให้กับอัฟกานิสถานแล้วครับ
มาแล้วครับประตูแรกของคู่นี้ครับเป็นอัฟกานิสถานขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ฟาซัสมามูดี้นะครับยิงเข้าไป นาทีที่แปดครับ ดูจังหวะนี้ลุยขึ้นมาครับโกลามี่ แล้วเก็บบอลได้ครับเปิดมาคาเซมี่แล้วก็จังหวะสุดท้ายครับ มามูดี้นะครับ ยิงจ่อๆเข้าไป ก็มีโอกาสเข้าทำชัดเจนกว่าครับก่อนหน้านี้แล้วก็มาประสบความสำเร็จครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์
บอลหยอดขึ้นมาจะให้เมรัตโกรามีติดที่ซาติโซให้ทางขวาปราโดปราโดดึงเข้าซ้ายแล้วยิงยกลูกนี้ตีเสมอครับโอ้โหได้ประตูตีเสมอจากดิอาซานชุบนะครับหมายเลขสิบสอง
โอ้โหหมายเลขสิบสองยิงเข้าไปเหมือนกันแหละครับทางฝั่งของกัวเตมาลาตีเสมอได้เร็วเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้มา ยิงคืนเร็วเลยครับ ดูทีครับขึ้นมาทางฝั่งขวา ปาโดครับแล้วก็สะกิดนิดเดียวครับ ดูครับจังหวะปราโดลุยมายิงและฉลับนะครับมาเข้าทางของอันชุบพอดี ใช้หัวเกือกครับสะกิดนิดเดียวครับเข้าประตูไป
แล้วตวัดมาถึงวันเดเลหลุยสวนขึ้นมาของโกเตมาลาครับวันเดเลหลุยโยกตัดเข้าในแล้วเจอสามได้ยิงครับแม่ บอลไม่ตรงกรอบ เอ้าแล้วจังหวะนี้ถึงวันเดเล่ดักได้แล้วพาทริกหลุยยิงติดเซฟครับโอ้โหเหลือเชื่อครับช็อตนี้ เมื่อมันก็ จะไปครับแม่ไปไม่ได้
แม่คู่นี้ปวดจริงๆครับ วันเดเลหลุยส์กับแพทริกหลุยดูครับหน้ากรอบเขตโทษแล้วไหลมาเป็นแพทริกหลุยนะครับได้ยิงติดเซฟครับแม่จ่อๆไม่ได้
แต่มุมของดีอาซันชุบเล่นสั้นมาแล้วยัดมาลูกนี้ ซาติโซให้ปราโดยิงซ้ายแล้วได้ประตูเลยครับโอ้โห ลูกยิงนอกกรอบของ ปราโดนะครับหมายเลขเก้านี่ประตูที่สองของเขาแล้วครับกัวเตมาลา
โอ้โหได้
พลิกแซงนำครับตอนนี้
จังหวะสับไกลยิงครับแล้วคมกริบเลยครับจังหวะนี้ ซันดวานปราโดครับดูอีกทีนึงครับเกี่ยวเข้าซ้ายและยิงโอ้โหบอลเบียดเสาเข้าประตูไป มุมดิกเลยครับจังหวะนี้ล้มตัวเซฟไม่ได้ครับซาฟาวี ขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับกัวเตมาลา
หอเซนตัวขวาติดครับ อย่างตามมาเล่นได้ต้องกลับไปที่ซาฟารีซาฟารีจ่ายขึ้นหน้าบอลหลุดถึงมาลูกนี้แล้วได้ประตูครับโอ้โห เป็นไฮมิโทไซดี้ครับตีเสมอสองประตูต่อสอง
โอ้จังหวะนี้ ทำได้ดีเลยครับยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไป เอาละครับตามตีเสมอครับเป็นสองประตูต่อสองครับ ฮามิดฮอสไซนี่ ดูจังหวะเปิดบอลยาวขึ้นมานะครับซาฟารีแล้วก็ ถึงบอลก่อนครับ แล้วก็ ทางฝั่งของเรเยสโกเมสเนี่ยพยายามจะออกมาปิดมุมนะครับออกมาไม่เจอบอลครับ อ่าครับกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับสองประตูต่อสอง ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
จ่ายช่องมาแล้วยิงเบาไปหน่อยครับเบอร์มานกอเกตโอ้โห
โอ้ตอนนี้มาเรื่อยๆเลยครับ ดูจังหวะเปิดมาแล้วก็ยิงไปยังมีมาร์ติเนสนะครับยืนคุมเส้นอยู่ฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโอ้โหแล้วจังหวะนี้วอลเล่เข้าไปเลยครับ สามประตูต่อสองครับกัวเตมาลาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขหกนะครับคนทำประตูเข้าไปมารินเมนเดสครับโอ้โหซัดลูกนี้ สามสอง ครับ กัวเตมาลานะครับขึ้นนำอีกครั้งครับ จากจังหวะลูกเตะมุมครับ วันเดเล่หลุยเปิดมาให้โอ้โหแล้วก็วอลเล่ลูกนี้ครับบอลเข้าข้อครับ เสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม หมดสิทธิ์ป้องกันเลยครับ โมฮัมเหม็ดซาฟารี
เกม พลิกไปพลิกมาครับตอนนี้ กลายเป็นฝั่งกัวเตมาลาขึ้นนำสามสองเลยครับ แล้วมาได้ครับจังหวะไฟยาซี่ไปไม่ได้แล้วยิงไกลแล้วได้ประตูครับโอ้โหลูกนี้สามสามครับ
โอ้ โห
ฮอเซตปัวครับกดซ้ายสวยเหมือนกัน
โอ้คู่นี้นี่เกมทันกันจริงๆครับ อีกฝั่งหนึ่งนำครับถัดมาแป๊บเดียวครับก็ตามตีเสมอได้แล้วก็ฮอสเซนปัวยิงสวยไม่แพ้กันเลยครับประตูนี้ครับ สามสาม ครับไม่น้อยหน้าเลยครับอัฟกานิสถาน ดูจังหวะลูกนี้ครับไหลมา แล้วก็ซัดด้วยซ้ายโอ้โหบอลเสียบเสาเหมือนกันเลยครับ สามสาม ครับกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่ง
เราจะมีการเช็ค วี เอส นะครับ จังหวะที่ได้ประตูอาจจะมีการฟาวล์กันเกิดขึ้นก่อนนะครับตอนนี้ผู้ตัดสินต้อง มาเช็ค วี เอส อีกครั้งหนึ่ง
จะดูว่ามีจังหวะอะไรหรือเปล่าครับ ต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับ น่าจะเป็นจังหวะเล่นบอลของ ซาฟารีเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ นี่ครับผู้เล่นของกัวเตมาลา พยายามฟ้องผู้ตัดสิน เป็นจังหวะที่เหมือนจะคืนหลังไปให้แล้วก็ใช้มือเล่นหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ตัดได้ นี่ครับ แหมจังหวะมันก้ำกึ่งว่า เจตนาจ่ายคืนหลังหรือว่าสกัดแล้วมันไป เดี๋ยวดูผู้ตัดสินแล้วครับจะพิจารณายังไง ก็ไม่ฟาวครับให้เป็นประตูนะครับก็เสมอ สามสาม ครับอัฟกานิสถานกับกัวเตมาลา
ฟายาซี่คืนกลับมามูฮัมหมัดีแล้วจ่ายช่องมาทางขวา ลุยขึ้นมาแล้วได้ยิงครับเอาได้ประตูครับโอ้โหฮามิดฮอสไซนี่ครับอัฟกานิสถานขึ้นนำ สี่สาม ครับ
โอ้โหประตูที่สองของฮอสไซนี่ในเกมนี้ครับ แล้วยิงเฉียบขาดจริงๆครับโอ้นี่มีแฟนๆของอัฟกานิสถานตามมาเชียร์ด้วยครับ ขึ้นนำอีกครั้งนึงครับเป็นสี่ประตูต่อสามครับ ดูจังหวะนี้ครับได้บอลมาแล้วจิ้มเร็วเลยนะครับโอ้โหยิงฉีดยาเข้าไป ดูครับยิงแล้วก็ผ่านมือของ เรเยสโกเมสเข้าไปครับนี่ครับแฟนๆของอัฟกานิสถานครับตามมาเชียร์ กัวเตมาลา อ่าจังหวะนี้พลาดกันเองแล้วโดนยิงสวนเข้าไปเลยครับ โอ้เป็นอักบาคาเซมี่ครับ ยิงประตูที่ห้าให้อัฟกานิสถานครับนำเป็นห้าประตูต่อสาม แม่ไปพลาดกันเองครับหน้าประตูครับทางกัวเตมาลา จะเป็นคาเซมี่คนนี้นะครับยิงเข้าไป ดูครับจังหวะจ่ายบอล จ่ายมาเข้าทางคาเซมี่ครับ จับบอลได้ก็กลับตัวยิงลูกนี้เรียบเรียบร้อยเลยครับประตูโล่งๆ อัฟกาเนี่ยเดี๋ยวจะเจอไทยวันที่หกกันยานะครับขณะที่กัวเตมาลาเจอไทยในวันที่สี่กันยา
ซาติโซให้กับมาร์ติเนส มาร์ติเนส ดึงมาแล้วเปิดมาจะฟ้องเอาแฮนด์บอลได้ครับเป็นจุดโทษของโคเตมาลา
โอ้โหมาได้จุดโทษครับนาทีสุดท้าย โมราดี้ครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีนึงครับจังหวะมาร์ติเนสเปิดยัดไปแล้วก็บอลไปโดนมือครับของโมราดี้ จังหวะนี้ก็เถียงไม่ออกครับ ก็จังหวะกลางแขนออกไป นะครับมีลุ้นจะตีตื้นขึ้นมานะครับกัวเตมาลา คนยิงนี่จะเป็น อันวาราโดครับ ดวลกับจาฟารี
อันวาราโดกดเข้าไปครับไล่มาเป็นสี่ประตูต่อห้าครับ
ยิงนาทีสุดท้ายนะครับแหมเหลือเวลาอีกสี่สิบวินาที เดี๋ยวดูจังหวะอันวาราโดครับ ยิงไปทางขวามือนะครับ จาฟารีนี่ ไปผิดทางครับ ไล่มาครับสี่ต่อห้า
ทิ้งยาวข้ามมา แบบนี้ก็จบเกมครับเป็นอันว่าอัฟกานิสถาน
หลังจากนั้นครับอักบาคาเซมี่มายิงเป็นห้าประตูต่อสามครับนาทีสามสิบเจ็ด